ไม่ว่าตอนนี้คุณจะคิดอะไรอยู่ก็ตาม เราอยากให้คุณคิดแต่สิ่งดีๆ เพื่อเติมพลังใจในการใช้ชีวิต และเราอยากให้คุณติดตามรับฟังรายการวัยรุ่นยุคใหม่ หัวใจคิดบวก ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 11 นาฬิกา 10 นาทีถึง 12 นาฬิกา ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย AM 891 กิโลเฮิรตซ์
โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทานัง สีลัง ปริจาคัง อาชวัง มัทวัง ตปัง อักโกธัง อวิหิงสัญจะ ขันติญจะ อวิโรธนัง อิจเจเต กุสเล ธัมเม ฐิเต ปัสสามิ อัตตานิ ตโต เม ชายเต ปีติ โสมนัสสัญจะ นัปปกันติ ณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้รับประทานแสดงพระธรรมเทศนาในทศพิธราชธรรมกถา ว่าด้วยหลักธรรมของพระราชา 10 ประการในข้อที่ว่า อวิโรธนะ ความไม่ประพฤติผิดในจารีตประเพณีหรือความไม่คลาดเคลื่อนจากธรรม ซึ่งปรากฏอยู่ในพระสุตตันตปิฎกกุฏฐคนิกาย มหาหังสชาดก พญาหงส์โพธิสัตว์ผู้เป็นปราชญ์ เพื่อเป็นเครื่องประคับประคอง ฉลองศรัทธา ประดับสติปัญญา เพิ่มกุศลบุญญาราศีตามสมควรแก่เวลาสืบไป ซึ่งด้วยในวันนี้ ท่านอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ท่านเอ็มออนเสียงใหญ่ ได้นำเจ้าหน้าที่พนักงานข้าราชการ อีกทั้งคณะศรัทธาญาติโยมวัดสระเกศ พร้อมด้วยคุณแม่มยุรี อ่าวสาคร พร้อมทั้งคณะผู้ปฏิบัติธรรมวันอาทิตย์วัดสระเกศ ได้ร่วมทำวัตรเช้าพร้อมกับคณะสงฆ์และฟังพระธรรมเทศนาในคราครั้งนี้ด้วย ทศพิธราชธรรมนั้นเป็นธรรมะของพระราชา หากบุคคลผู้ใดใครผู้หนึ่งได้น้อมนำเอาไปปฏิบัติฝึกหัดตนก็จะเป็นคนที่น่ายกย่อง น่าสรรเสริญน่าพอใจ เพราะคำว่าพระราชานั้น แปลว่าน่ายินดี น่ายกย่องน่าพอใจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงทุกๆพระองค์ ก็ทรงดำรงอยู่ในทศพิธราชธรรมด้วยดีเสมอมาอย่างในข้อว่าอวิโรธนะซึ่งเป็นหลักธรรมในข้อที่10ซึ่งแปลความได้ว่า ความไม่มีพิรุธประการหนึ่งความไม่วิปริตประการหนึ่งและความไม่คลาดเคลื่อนอีกประการหนึ่ง ความไม่มีพิรุธนั้นคือการไม่แสดงอาการแปลกๆที่แตกต่างจากบุคคลทั่วไป ดำรงอยู่ในความเป็นปกติ หนักแน่น ก็ด้วยศีล สงบ ราบเรียบสง่างามได้ด้วยสมาธิคือความตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว งดงามก็ด้วยสติปัญญา ประการต่อมาไม่วิปริตคือไม่ผิดไปจากความจริงรักความยุติธรรมไม่แปรผันไปจากสิ่งที่ตรง ดำรงอยู่ในอาการที่ไม่ยินดียินร้ายในโลกธรรมทั้งหลายที่มากระทบ ประการต่อมาไม่คลาดเคลื่อนคือความหนักแน่นและเที่ยงธรรมไม่คลาดเคลื่อนจากระบบแบบ ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามนั้น จำเป็นจะต้องพึ่งพาอาศัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทั้งหลาย เป็นผู้ที่รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามนั้นอย่างเช่นท่านทั้งหลาย ได้นำชีวิตจิตใจของท่านมาสดับรับฟังพระธรรมเทศนา ในการแสดงพระธรรมเทศนานั้น พระสงฆ์ก็ได้มีขึ้นต้นเป็นระเบียบแบบแผนกล่าวภาษาบาลีเพื่อที่จะรักษาระบบระเบียบแบบแผนดีงาม บอกกล่าวศักราชว่าผ่านมาบัดนี้ล่วงแล้ว 2567 พรรษา ก็เปรียบเสมือนกับว่าท่านทั้งหลายนำชีวิตจิตใจของท่านเข้าสู่วัดสู่วาก็เพื่อที่จะต่ออายุพระพุทธศาสนา ลูกๆหลานๆของเราก็มักจะแก้เกี้ยวว่ามาฟังธรรมในวันพระก็มักจะเกิดความเบื่อหน่าย ซึ่ง ระบบแบบแผนขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามนั้นเกิดจากคุณค่าแห่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่เป็นเสาหลักยึดเหนี่ยวทางจิตใจของคนไทยด้วย เหตุนี้พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสนะมหาเถระ อดีตเจ้าวาดวัดสระเกศได้เล็งเห็นภัยของสภาวะการที่เปลี่ยนแปลง อันจะเกิด แก่สถาบันหลักของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จึงได้จัดตั้งสำนักงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และความมั่นคงแห่งชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ เพื่อที่จะเชื่อมประสานสมานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ส่งเสริมซึ่งกันและกัน ประเทศชาติของเราก็มั่นคง พระพุทธศาสนาของเราก็เจริญรุ่งเรือง สถาบันพระมหากษัตริย์ของเราก็มีความสง่างาม ประชาชนก็มีความสุขกับทั้งสามสถาบันหลัก อยู่ภายในจิตในใจ อยู่เหนือเกล้าเหนือหัว อยู่ในวิถีชีวิตเหมือนดังเช่น เรื่องราวที่ปรากฏอยู่ในมหาหังสชาดก คือความเป็นมาแห่งทศพิธราชธรรม ซึ่งอดีตกาลนานมาแล้ว เมื่อครั้งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสวยพระชาติเป็นพญาหงส์ที่มีสีดุจดังทองนั้น มีอัครมเหสีแห่งเมืองพาราณสีพระนามว่าเขมาเทวี วันหนึ่งพระนางก็ทรงสุบินนิมิตเห็นพญาหงส์ที่มีสีดุจดังทองนั้นสองตัว เข้ามาจับอยู่ที่ราชบัลลังก์พร้อมกับกล่าวธรรมกถาเป็นภาษามนุษย์ ด้วยเสียงอันไพเราะ แต่ยังไม่ได้ฟังได้เอิบอิ่มมากนักก็ทรงตื่นจากบรรทม ตั้งแต่วันนั้นมา พระนางเขมาเทวีก็มีจิตใจเวียนหาแต่พญาหงส์คิดถึงความงาม คิดถึงพระสุรเสียง จนได้เกิดอาการประชวรจนพระราชานั้นได้ตรัสถามว่า เธอไม่สบายด้วยเหตุใด พระนางเขมาเทวีจึงกราบทูลว่าความไม่สบายอย่างอื่นของหม่อมฉันนั้นหามีไม่ แต่หม่อมฉันปรารถนาที่จะทำการบูชาด้วยดอกไม้และของหอมแก่พญาหงส์ที่มีสีดุจดังทองนั้น หากไม่ได้ดังใจปรารถนา ชีวิตของหม่อมฉันก็จะหามีไม่ พระราชาจึงตรัสเรียกนายพรานทั้งหลายมาแล้วตรัสถามว่าพรานทั้งหลาย พญาหงส์ที่มีสีดุจดังทองนั้นมีอยู่จริงหรือไม่ พรานผู้หนึ่งจึงกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ หงส์ที่มีสีดุจดังทองนั้นมีปรากฏอยู่จริง ซึ่งปรากฏอยู่ที่ภูเขาจิตตกูฏในหิมวันตประเทศ เราจะใช้อุบายอะไรกันเล่าที่จะจับพญาหงส์เหล่านั้นมา พรานจึงกราบทูลว่าขอพระองค์จงตรัสสั่งให้ทหารนั้น ขุดสระใหญ่ทางทิศเหนือของพระนคร ให้เต็มด้วยน้ำและปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารอย่าให้หมู่มนุษย์นั้นเข้าใกล้ประกาศให้เป็นเขตอภัยทาน ไม่นานมากนักพญาหงส์เหล่านั้นจักพากันมา ให้นายพรานนั้นดักด้วยบ่วงแล้วจับเอาหงส์เหล่านั้นมาเถิด พระยาหงส์พร้อมทั้งบริวาร 99,000 ตัว ร่อนลงในสถานที่ที่เคยร่อนลงเมื่อนายพรานรู้แน่ชัดว่าหงส์ตัวไหนเป็นพญาหงส์ ที่ถลำเท้าเข้าไปในบ่วงทันใดนั้นบ่วงของนายพรานก็รวบรัดเอาเท้าเสมือนมีใครมาฉุดด้วยลวดเหล็กพญาหงส์เกิดทุกขเวทนาแผ่ซ่านเป็นกำลัง อย่างแรงกล้า พระโพธิสัตว์จึงดำริว่าหากเราได้แสดงอาการว่าติดบ่วงบริวารของเราก็จะตกใจ กลัวตายเป็นกำลังอาจจะเกิดความโกลาหลในหมู่หงส์นั้นทั้งหลายนั้นได้ พญาหงส์ทั้งหลาย หงส์ทั้งหลายเมื่อกินอาหารอิ่มหนำแล้ว จึงได้บินกลับไปยังภูเขาจิตตกูฏ สุมุขหงส์ที่เป็นเสนาบดี ไม่เห็นพญาหงส์นั้นบินกลับมาด้วย จึงได้คิดว่าภัยอาจจะเกิดแก่มหาราชของเราเป็นแน่แท้จึงได้หวนกลับมา ก็ได้เห็น พระมหาสัตว์ติดบ่วงมีร่างกายที่เปียกชุ่มไปด้วยโลหิต พญาหงส์บอกกับสุมุขหงส์นั้นว่าให้หนีไปเสีย สุมุขหงส์ก็บอกว่าข้าพเจ้าจะไม่ยอมไปไหนใครก็รู้ว่าข้าพเจ้าเป็นเสนาบดีของท่านหากข้าพเจ้ากลับไปแต่เพียงลำพังจะอ้างหรือแก้ตัวแก่หมู่หงส์นั้นว่าอย่างไรอย่าให้ข้าพเจ้าได้ทอดทิ้งเพื่อนและเจ้านายในยามยากเลย ขณะที่นายพรานลุยโคลนเข้ามาถึงพอดีพร้อมทั้งค้อนที่จะฟาดลงที่หัวตัวใดตัวหนึ่งซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าหงส์ตัวไหนนั้นเป็นพญาหงส์ สุมุขหงส์ได้เผชิญหน้ากับนายพรานแล้วกล่าวว่า นายพราน หงส์ที่ติดบ่วงนั้นอย่าคิดว่าเป็นหงส์ธรรมดาสามัญ พญาหงส์นี้เป็นหงส์ทัตรส ยิ่งใหญ่กว่าหงส์ทั้งปวง ถึงพร้อมด้วยยานและศีลาจารวัตรไม่ควรเลยที่ท่านจะฆ่า หากท่านประสงค์ได้เลือดเนื้อเอ็นกระดูกของพญาหงส์ ก็จงนำเอาชีวิตของข้าพเจ้าไปแต่เพียงผู้เดียวเถิด หรือว่าท่านจะประสงค์ด้วยทรัพย์ก็จงนำเราไปขายทั้งเป็นด้วยเถิดอย่าได้ฆ่าพญาหงส์ผู้ประกอบด้วยธรรมคือความเพียรอันบริสุทธิ์นี้เลย นายพรานได้ฟังคำของสุมุขหงส์ก็ประทับใจยิ่งนัก พร้อมทั้งลำพึงว่า ขนาดว่าหงส์เป็นสัตว์เดรัจฉานยังกระทำมิตรธรรมได้คือไม่ทิ้งกันในยามยาก แสดงความรักห่วงใยแม้ในหมู่มนุษย์ด้วยกันก็ไม่อาจที่จะกระทำเช่นนี้ได้ นายพรานทิ้งท่อนไม้พนมมือเหนือศีรษะสรรเสริญสุมุขหงส์ที่สละชีวิตเพื่อนาย นายพรานจึงถามสุมุขหงส์นั้นว่า หงส์ที่ติดบ่วงนี้เป็นอะไรกับท่าน สุมุขหงส์จึงกล่าวว่าหงส์ที่ติดบ่วงนี้เป็นราชาของตน ตนเป็นเสนาบดี ซึ่งตนไม่อาจจะทิ้งราชาของตนในคราวที่มีอันตรายได้ นายพรานซาบซึ้งน้ำใจของสุมุขหงส์ยิ่งนัก จึงได้ปลดบ่วงออกจากเท้าของพระโพธิสัตว์ พญาหงส์จึงได้ถามนายพรานว่าท่านจับเราเพื่อประโยชน์ของตนหรือคนอื่น จึงได้ทราบความจริง พญาหงส์ทตรสและสมุขหงส์ ได้ถูกนำตัวเข้าถวายแก่พระราชา พระราชา ได้สนทนาปราศัยกับพญาหงส์ทองนั้น ด้วยธรรมกถาเป็นอันมาก ฝ่ายพระนางเขมาเทวี ก็ได้ทอดพระเนตรชมความงดงามของพญาหงส์นั้น พร้อมทั้งสดับธรรมกถา อิ่มเอิบพระหฤทัยยิ่งนัก ข้อ อรรถข้อธรรมที่เป็นธรรมกถาที่ทั้งสองฝ่ายได้สนทนาธรรมกันนั้น มีมากมายเป็นอเนกประการ มีข้อธรรมข้อหนึ่งที่พระราชา ได้ยกมาอธิบายกับพญาหงส์ ด้วยคำถามของพญาหงส์ว่าท่านได้ปกครองบ้านเมือง ด้วยหลักธรรมในข้อใด พระราชาจึงได้ยกธรรมกถากับพญาหงส์นั้นว่า ทานังสีลังปริจาคัง อาชวังมัตตพังตัปปัง อักโกทังอวิหิงสัญจะขันตินจะอวิโรธนัง เราได้เห็นกุศลธรรมคือทาน ศีลการบริจาคความซื่อตรงอ่อนโยนอ่อนหวานความเพียร ความไม่โกรธความไม่เบียดเบียนความอดทน ความเป็นผู้ ประพฤติไม่ผิดบัณฑิตจึงเรียกคุณธรรมในข้อนี้ว่าทศพิธราชธรรม ที่คณะสงฆ์วัดสระเกศ ได้ยกเอาทศพิธราชธรรมนั้นมาเป็นธรรมเทศนา แสดงให้กับท่านสาธุชนทั้งหลายได้สดับรับฟังในช่วงเข้าพรรษา ทศพิธราชธรรมเป็นธรรมที่พระราชาพระมหากษัตริย์ทรงถือปฏิบัติเป็นพระราชจริยวัตรแม้ท่านทั้งหลายก็ควรเจริญรอยตาม ในการประพฤติให้ถูกต้องดีงาม ดำเนินตามระเบียบแบบแผนจารีตประเพณี เพราะเป็นรากเหง้าแห่งวิถีชีวิตที่เกิดขึ้นจากสถาบันของชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ ดังเช่นในวันนี้เป็นวันบุญเดือน10ที่เรียกกันว่าวันสารทไทยทำบุญใหญ่ให้บรรพบุรุษที่ท่านทั้งหลาย ได้มา แสดงถึงความเป็นผู้ที่กตัญญูกตเวที เพราะเป็นประเพณีสำคัญของคนไทยที่ถือปฏิบัติกันสืบต่อมายาวนาน เหล่าโบราณบัณฑิตจึงได้แสดงกิจอันจะพึงกระทำในวันนี้ไว้9ประการคือ 1. ดูแลพ่อแม่ เพื่อแผ่แบ่งปัน ขยันทำทาน ลูกหลานอบรม ชื่นชมคนดี หลีกหนีคนพาล ถวายทานแก่พระสงฆ์ มั่นคงในพระรัตนตรัย ตั้งใจปฏิบัติธรรม สิ่งเหล่านี้คือรากฐานแห่งคุณงามความดี ความเจริญรุ่งเรืองในหมู่คณะ ในสังคม ในหมู่มนุษย์ที่พุทธบริษัทจักน้อมเอาข้ออวิโรธนะ ไปปฏิบัติที่ไม่ขัดต่อศีลธรรม ดังแสดงพระธรรมเทศนามา ก็สมสมัยได้เวลาด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และกฤษฎาภินิหารแห่งพระบรมสารีริกธาตุ บุญบารมีเดชอำนาจ กุศลคุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมา โปรดได้ ดลบันดาลประทานพรให้ท่านทั้งหลายได้แคล้วคลาดปลอดภัย ไม่มีอุปสรรค คล่องตัวสะดวกสบาย ลาภผลพูนทวี โชคดีมีความสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ไม่ใช่พัดนะ โยมเตรียมรับพรกรวดน้ำรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปา จันทูปนารโสยะถามณิโชติระโส ยะถา